กับศาสนาอื่นที่ถือความเชื่อเป็นเบื้องหน้า ถือกำลังจิตเป็นเบื้องหน้าในเมื่อเราถือเอาปัญญาเป็นเบื้องหน้า พวกที่ถือความเชื่อเป็นเบื้องหน้าเช่นศาสนาคริสเตียนเป็นต้นนี้ เราได้ยินเขาสั่งสอนกัน ในเรื่องให้หวังความเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าโปรดเท่านั้น จึงจะพ้นทุกข์ได้ แม้จะทำบุญทำกุศลทำกรรมดีอย่างไร ถ้าไม่มีความเชื่อในพระเจ้าอย่างเพียงพอแล้วบุญกุศลหรือความดีอันนั้นไม่มีประโยชน์อะไร อาตมาได้ยินเขาอย่างนี้ก็ชักจะโมโห เพราะตอนนั้นมันก็มีตัวตนแรงรุนแรงอยู่เหมือนกัน เมื่อได้ยินคำพูดอย่างนี้มันก็โมโห แล้วก็โกรธ จนจะฟัดแผ่นเสียงแผ่นนั้นเสียแล้ว ซึ่งบันทึกคำสั่งสอนของผู้สอนศาสนาคริสเตียน ก็พูดว่าอย่างนี้ พูดเพื่อลบหลู่พุทธบริษัทโดยตรงชักชวนพุทธบริษัทว่าอย่ามามัวถือเรื่องบุญเรื่อง บาปเรื่อง กรรมเรื่องอะไรอยู่เลย มีความเชื่อ ในพระเจ้าอย่างเดียวเท่านั้น จิตนี่ก็จะพ้นจากความทุกข์ได้ เดี๋ยวนี้ก็หายโมโหแล้วเพราะคิดว่า เขาสอนรุนแรงขนาดนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เหมาะสำหรับเขา เพราะเขาไม่อาจจะมีปัญญาหรือสร้างปัญญาขึ้นมาได้ เขาก็ต้องใช้สิ่งที่เขามีอยู่ ถ้าเราจะเดินทาง แล้วเราไม่มีรถยนต์เรามีแต่ควายเราก็ขี่ควายไปก็ได้ หรือว่าถ้าเรามี ม้าเราก็ขี่ม้าไปก็ได้ถ้าเรามีเกวียนเราขี่เกวียนไปก็ได้ถ้าเรามีรถยนต์เราขี่รถยนต์ไปก็ได้ หรือว่าถ้าเรามีเรือบินเราก็ขี่เรือบินไปก็ได้ แต่เราไม่ควรจะมาเกลียดชังกันทะเลาะวิวาทกันเพราะว่าเรามียานพาหนะต่างๆกัน แต่ว่าโดยที่แท้แล้วการที่ใช้ความเชื่อเป็นหลักใช้กำลังจิตเป็นหลักใช้ปัญญาเป็นหลัก นี่มันไม่ได้แตกต่างกันมากเหมือนอย่างกับว่าเราจะขี่ควายไปหรือว่าจะขี่เรือบินไป ซึ่งนั่นมันแตกต่างกันมากเกินไป เอาที่พอมันคล้ายๆกัน คล้ายๆกันพอไปถึงด้วยกันได้ เช่นคนหนึ่งขี่เกวียนคนหนึ่งขี่ม้าคนหนึ่งขี่ควาย แล้วก็เดินไปด้วยกันได้ อย่างนี้มันจะเข้ารูปของ กฎของธรรมชาติ ที่ว่าอยู่ร่วมโลกกันจะต้องมีความรักใคร่เมตตาอารีกันเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันแล้วก็เดินทางจากความทุกข์ไปสู่ที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ เมื่อคุณขี่ควายฉันก็ขี่เกวียนฉันก็ขี่ม้าหรือว่าฉันจะขี่อะไรก็ตามแต่ฉันจะมี ความเข้าใจอย่างนี้ต่างหาก ที่จะช่วยให้เกิดการกระทำมันถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ไม่เป็นข้าศึกไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันในระหว่างศาสนา การเข้าใจ ผิดในส่วนนี้ ก็ทำให้เกิดการเกลียดชังกันในระหว่างศาสนา มันก็เคยมีมาแล้วในโลกนี้ที่การเกลียดชังกันในระหว่างศาสนา แต่ทำลายล้างกันในระหว่างศาสนา เป็นความเสียหายอย่างยิ่งแก่มนุษย์นั่นเอง มันไม่ไปเสียหายแก่ใครที่ไหน ถ้ามีความเข้าใจถูกต้องระหว่างศาสนาสิ่งอย่างนี้มันก็ไม่เกิดขึ้น เดี๋ยวนี้เรามาถือ หลัก ชนิดที่จะไม่ทำให้เกิดการเกลียดชังกันระหว่างศาสนา ถือหลักที่ไม่ให้เกิดการเบียดเบียนกันในระหว่างบุคคล แม้ว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไร คนแต่ก่อนเขาได้ค้นคว้าเรื่องนี้เขาพบว่าหลักเกณฑ์ที่สำคัญที่สุด ก็คือให้ทุกคนยอมรับว่าเราจะไม่เบียดเบียนกัน ให้เราถือว่าการไม่เบียดเบียนกันเป็นธรรมะสูงสุด เป็นหลักที่กว้างขวางจะครอบงำไปได้ทุกศาสนาที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ ว่าอหิงสา ความไม่ทำให้ลำบาก ปรโมธัมโมนั่นเป็นธรรมะสูงสุด ลองจำไว้ได้ลองจำไว้ทีก็คงจะไม่เสียหลาย ว่าอหิงสาปรโมธัมโม การไม่ทำให้เกิดความลำบากนี่เป็นธรรมะสูงสุด ไม่ทำให้เกิดความลำบากแก่ตัวเอง ไม่ทำให้เกิดความลำบากแก่ผู้อื่น นี้เรียกว่าไม่ทำความลำบาก ไม่ทำความลำบากให้เกิดขึ้นนี่เป็นธรรมะสูงสุด ถ้าเรามีกิเลสทำความลำบากให้แก่ตัวเองมันก็ใช้ไม่ได้ ต้องไม่ทำความลำบากให้แก่ตัวเอง ที่ถ้าเรายังทำความลำบากให้แก่ผู้อื่นมันก็ใช้ไม่ได้ เราต้องไม่ทำความลำบากให้แก่ผู้อื่นด้วย และทุกฝ่ายไม่มีความลำบากนี่เป็นธรรมะสูงสุดเป็นบรมธรรม ทุกศาสนามุ่งอย่างนี้ทั้งนั้น โดยความบริสุทธิ์ใจแท้จริง แต่เดิมๆเป็นอย่างนี้ ทีนี้ความเลวทรามมันเกิดขึ้นเพราะการปฏิบัติผิดของเจ้าหน้าที่ทางศาสนาในระดับต่อมา พวกลูกศิษย์ทีหลังนี่แหละมันบ้ากันไปเอง มันจึงมีความคิดที่จะเกลียดชังผู้อื่น เกลียดกันผู้อื่นข่มขีดูหมิ่นดูถูกผู้อื่น นี่มันเป็นฝีมือของลูกศิษย์ชั้นหลัง ไม่ใช่ความมุ่งหมายแท้จริงของพระศาสดาแห่งศาสนานั้นๆไม่ว่าศาสนาไหนหมด เมื่อตัวเองต้องการจะ ไม่เป็นทุกข์หรือลำบาก แล้วจะไป ทำเพื่อผลอย่างนั้น ด้วยการกระทำให้ผู้อื่นลำบากมันก็ขัดกันอยู่ในตัว เมื่อเราไม่ชอบลำบากหรือเป็นทุกข์เราก็ต้อง ไม่ทำให้ผู้อื่นลำบากหรือเป็นทุกข์ การเบียดเบียนกันไม่ควรจะมี การทำให้เกิดความลำบากขึ้นแก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันก็ไม่ควรจะมี ทุกศาสนาก็มุ่ง ความสงบสุข ของมนุษย์นั่นแหละเป็นหลัก นี่เป็น ความมุ่งหมายแท้จริงของทุกศาสนา เราจึงไม่มีเหตุผลหรือไม่มีช่องทางที่จะไปดูหมิ่นกันในระหว่างศาสนา เมื่อพูดถึงการสอนทุกศาสนาก็สอนความไม่เห็นแก่ตัว เมื่อพูดถึงที่สุดจบมันก็คือวิมุตติหลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ ใช้คำกลางๆก็คือหลุดพ้นจากปัญหา ไม่มีปัญหาที่รบกวนมนุษย์ นี่เรียกว่าวิมุตติหลุดรอดออกไปทุกศาสนาก็มุ่งหมายอย่างนี้